สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการครัวมันเอาอะไรคิดสำหรับในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับหลายท่านจะมีปัญหาแน่นอนว่าอากาศมันร้อนมากไม่รู้จะทำอะไรกินดีนะครับ วันนี้นะครับครัวมันเอาอะไรคิดเลยขอนำเสนอของหวานที่ทานง่ายแล้วก็เหมาะกับช่วงอากาศร้อนแบบนี้มากๆ jelly นั่นเองนะครับ และแน่นอนที่สุดนะครับสำหรับรายการของเราแล้ว เมนูมันต้องไม่ธรรมดาครับความรู้มันเอาอะไรคิด วันนี้ครับเลยจัดไป jelly ไฮโซ มาถึงส่วนประกอบนะครับของ jelly ไฮโซ ก็จะมีนี่ครับ jelly ครับชอบรสอะไรก็ใช้รสนั้น ผมก็จริงๆก็ไม่ชอบรสสตรอเบอรี่ครับแต่ว่าหาซื้อได้แค่รสสตรอเบอรี่หนึ่งกล่องประมาณ ยี่สิบ บาท แล้วก็มี jelly อีกหนึ่งกล่องครับ แล้วก็นี่ครับ jelly กล่องหนึ่งอ่ะสามกล่องครับผม แล้วก็ส่วนประกอบสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับนี่ครับเราต้องใช้ Sony Xperia Z นะครับผมหนึ่งกล่องด้วยเช่นกัน อันนี้ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับวิธีการทำครับก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เราก็แค่ตักน้ำใส่กระโหลกเอ้ยตวงน้ำให้ได้ตามอัตราส่วนที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องนะครับผม จากนั้นครับเราก็เอาน้ำมาทำให้ร้อนครับ จะใช้วิธีการต้มนะครับ หรือว่าการใช้ไมโครเวฟก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ละลายส่วนผสมของตัว jelly นะครับ และเมื่อน้ำร้อนได้ที่ครับ แล้วก็น้ำใส่ภาชนะนะครับ เราก็จะเอา นี่ครับผง jelly ครับ เทผสมลงไปครับ แล้วคนให้ละลายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ อ้าวชิบหายแล้ว ที่เห็นนี่คือแกะแล้วซองแตก ทำการคนนะครับ จนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยละลายไปเป็นเนื้อเดียวกับน้ำร้อนของเรานะครับ ตักขึ้นมาดูไม่มีน้ำตาลเป็นเม็ดๆนะครับ แล้วก็จะทำการคูลดาวน์นะครับ ซึ่งก็ ไม่มีอะไรมากครับ เติมน้ำเย็นครับผมทำให้น้ำมันเย็นลงนะครับ เติมเข้าไปเติมเข้าไปนะครับ และตอนนี้ครับ เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำ jelly ไฮโซแล้วนะครับ ด้วยส่วนผสมไฮโซของเรานั่นเอง นั่นก็คือ Sony Xperia Z นะครับ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทำการหย่อนเจ้า Xperia Z ลงไปในนี้ครับบุ๋ม จากนั้นก็ นำไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ให้มันจับตัวเป็นก้อนเป็น jelly นะครับ เรียบร้อยนะครับ jelly ไฮโซของเรา หลังจากผ่านไปร่วม ประมาณ สาม ชั่วโมงได้ครับ เพราะว่าปริมาณ jelly ขนาดนี้เนี่ยกว่าจะแข็งตัวนะครับ ก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับเราก็ได้ jelly ไฮโซพร้อมทานเรียบร้อยครับแบบนี้ อ่าอืม เอา ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย กินอยู่เนี่ยใครโทรมาเนี่ย อันนึงครับแต่ต้องล้วงนิดนึง ควักเครื่องมาก่อน พอดีมีคนโทรมาครับ เดี๋ยวคงต้องรับสายกันก่อนนะครับ